ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกคูณนะคะ ดอกคูณนี้คือดอกคูณที่พี่ติ๋วปลูกเอาไว้ที่บ้านที่ไทยนะคะกำลังสวยเบ่งบานสีเหลืองสดใส สวยมากนะคะ คิดถึงบ้านมากๆเลยค่ะ มาชมความสวยงามนะคะ ก็เขาก็จะ ดอกเบ่งบานในช่วงเดือนเมษานี่แหละค่ะ อีกดอกหนึ่งก็คือปรียธรนะคะ ดอกปรียธร สีเหลืองเหมือนกันค่ะ สวย ดอกใหญ่ แล้วก็ จะเป็นลีลาวดีสีชมพูนะคะ ก็จะมีสีบานเย็นด้วย ส่วนตัวพี่ติ๋วก็ชอบปลูกดอกลีลาวดีด้วยนะคะ ปลูกง่ายแล้วก็เขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ ในช่วงเย็นๆพี่ติ๋วชอบเดินออกมาเล่นข้างนอกบ้านนะคะ ก็เดินเล่นออกกำลังกายสนามบ้านก็ จะทำปลูกต้นดอกลีลาวดีรอบบ้าน เพราะว่าเขามีกลิ่นนั่นเองครับ เขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ ชอบมากเลย ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะพี่ติ๋วจะมาอัปเดต มะม่วงที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ชมดอกไม้สวยๆนะคะ ไปก่อน ค่ะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด ติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ